ไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ตอนนี้น้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคใต้จากฝนที่ตกหนักเมื่อวานนี้ก็ยังส่งผลกระทบกับประชาชนในบางพื้นที่ค่ะ ชาวบ้านก็ต้องรวบรวมเงินกันเช่าเต็นท์อพยพไปอยู่ริมถนน เพราะว่าน้ำในหมู่บ้านก็ยังท่วมสูงอยู่ค่ะ ชาวบ้านโคกยา ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงกว่า 20 คน รวบรวมเงินเช่าเต็นท์อพยพอยู่ริมถนนชั่วคราวหลังในหมู่บ้านมีน้ำท่วมสูงประมาณ 1 เมตร ชาวบ้านขนทรัพย์สินจำเป็นอพยพไปอยู่ริมถนนชั่วคราว เพราะว่าไม่สามารถอยู่ในหมู่บ้านได้ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงก็ได้สรุปสถานการณ์น้ำท่วมจากฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากเมื่อวานนี้ จังหวัดพัทลุงมีพื้นที่น้ำท่วม 11 อำเภอค่ะ มีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 17,000 ครอบครัว ถนนถูกน้ำท่วม 600 สาย พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 86,000 ไร่ขณะนี้หลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมสูง ทางจังหวัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่น้ำท่วม 4 อำเภอ บางจุดเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ขณะนี้ทางจังหวัดระดมเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้ระวังน้ำป่าและน้ำท่วมฉับพลัน ขณะนี้มีปริมาณน้ำจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไหลมาสมทบอาจจะทำให้พื้นที่รองรับน้ำอย่างเช่นอำเภอดอนสัก อำเภอกาญจนดิษฐ์มีน้ำเพิ่มสูงขึ้น ชาวบ้านเตรียมความรับมือน้ำท่วม ไม่ต่างจากจังหวัดตรังที่น้ำป่าจากเทือกเขาและฝนที่ตกในพื้นที่เมื่อวานนี้ก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำตรังและคลองปะเหลียนมีปริมาณสูงขึ้น บางจุดเข้าท่วมหมู่บ้าน โดยเฉพาะบ้านควนสงอำเภอนางยง และพื้นที่อำเภอเมืองตรัง ระดับน้ำสูงประมาณ 50-80 เซนติเมตร ชาวบ้านเดือดร้อนประมาณ 400 ครัวเรือน ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ที่จังหวัดสงขลากองทัพเรือนำเรือผลักดันน้ำประมาณ 10 ลำ ผลักดันน้ำออกจากคลองสะทิ้งหม้อ ตำบลสะทิ้งหม้อ อำเภอสิงหนครลงทะเล หลังพบว่าในพื้นที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น และท่วมบ้านในพื้นที่ประมาณ 600 ครัวเรือน ส่วนน้ำท่วมในเขตเมืองสงขลาเมื่อวานนี้เนื่องจากฝนตกหนักและน้ำทะเลหนุนสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะ นางสาวพเยาเมืองงามผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกล่าวว่าขณะนี้ยังพบมีกลุ่มฝนเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ประชาชนยังต้องเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ ก็คาดว่าสถานการณ์ฝนตกจะเกิดขึ้นต่อเนื่องอีก 1-2 วันค่ะ